เดี๋ยวจะพาไปดูพระจมน้ำ
เฮ้ย ทำไมอะคะ
พระจมน้ำทำไมไม่ช่วย
เรียกกู้ภัยไหมคะ
ไม่ต้องเรียก
อ้าว
แต่จะพาไปดูเลย
เหรอคะ
พาไปเห็นเพราะนี่คืออันซีนแห่งใหม่ของเมืองไทย
ค่ะ
ว้าว
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่าพาไปที่นี่ครับจังหวัดตราด
โอ้โฮ เมื่อไหร่ถึงน่ะ
แหมเรือเยอะจัง
<laughs> ลากเสียงให้ยาวหน่อยจะได้พาไปหลายๆคนอยากจะไปแล้วพอไปที่นั่นนะครับก็มักจะนึกถึงเกาะช้างบ้างละเกาะ
เออ
อืม
กูดบ้างละหรือเกาะหมากบ้างละ
อืมใช่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ใครเล่าจะรู้ในตัวเมืองตราดนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งจุดที่หลายคนยังไม่เคยไป
อืม
พระจมน้ำดูดิ
อุ๊ยไปครึ่งองค์เลยอะค่ะ
จมไหม จมน้ำ จมน้ำของจริงเขามีกิจกรรมท่องเที่ยวแนวใหม่นั่นก็คือพาย ซับบอร์ด
อา
ไปชมพระจมน้ำ
ค่ะ
เฮ้ย ซับบอร์ดคืออะไรน้องใบตอง
ซัป บอร์ด ก็คือเขาเรียกภาษาอังกฤษชื่อ Stand up paddle board อะ
เออ
คล้าย ๆกับ
คือการยืนแล้วก็พายพายพาย
เออยืน เออ
stand up
ใช่ยืน
หรือจะ sit down
อ๋อ
ยืนก็ได้
ได้ไหม?
ยืนก็ได้ นั่งก็ได้
อ่ะ
อ๋อ
ผมจะบอกแบบนี้ว่าพระจมน้ำหรือว่าพระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยในอ่างเก็บน้ำเขาระกำเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องไปดูสักครั้งในชีวิตแล้วกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ
คือ
เนี่ยฮะไปชมวิวที่สวยงามแล้วก็พายพายเจ้า
เฮ้ย
ซับบอร์ดอันนี้นี่แหละครับ
ค่ะ
stand up board นั่นนะฮะแล้วจะได้เห็นป่าไม้อันเขียวขจีแล้วก็โอ้โหผืนน้ำที่มันสวยงามแบบนี้และความน่าอัศจรรย์ใจ
โอ้สวย ค่ะ
อยากให้รู้จริงๆว่าพระจมน้ำเนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรคือนี่คือพระพุทธรูปขนาดใหญ่และสูงกว่าห้าเมตรนะครับถูกค้นพบโดยพระธุดงค์รูปหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว
ใช่ ๆ โอ้โฮ อืม
แล้วเวลาต่อมากรมชลประทานเขาได้ขยายพื้นที่กักเก็บน้ำทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ยที่สำนักสงฆ์เขาระกำถูกน้ำท่วมไง
เมื่อก่อนเป็นวัดเป็นบ้านด้วย
ก็ทำให้พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยเนี่ยจมอยู่ใต้น้ำแบบนี้
ค่ะ
สุดท้ายมันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ
เออ
เป็นอันซีนที่หลายคนไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้น
งั้นปักหมุดไหม
อะ
ปักหมุดรอเลยไหม
ปักหมุดรอไว้เลยครับเดี๋ยวโควิดซาจะพาไปเที่ยว
ค่ะ <laughs>
ไปค่ะ ไป ๆ
ค่ะ